สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้พามาเอากุ้งขึ้นนะคะทุกคน อุ๊ย ดูสิ ถูกไหม น้ำขึ้นนะคะทุกคน นี่ น้ำขึ้น อาปุ่มโยน น้ำขึ้น ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ โอ้ ไหน ถูกอยู่ ว้าว ถูกอยู่ ไอ้กุ้งกระโดดออกจากรู ไปไป โอ้ ถูกอยู่ค่ะนี่ โอ้ วันนี้น้ำขึ้นก็ถูกเด้อนี่ เออ ได้จิ้งจกอีกต่างหาก อ้าว จิ้งจก จิ้งจก ไป ไป เดินไป ดึง ดึงดีๆ เด้อ ค่อยๆ ดึงเด้อ มันหนักไอ้นะ มันหนักต้นไม้ ดู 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 โปม ค่อยๆ ค่อยๆ ทำดีๆ ขยับมา ปลาอะไรน่ะ โดนปลาอะไร <laughs> ย่า โดนปลา นี่ โดนปลา โดนปลา ปลาตัวเล็ก ไป ไปเลย ไปเลยค่ะ ไป ดูอีก ไป เดิน ไปเร็วๆ ดึง ค่อยๆ ดึง ไป ฮุบให้แม่ด้วย ฮุบด้วย กดกลาง กดหัวมันไง
อย่าจับดี
โปม เอ้า หลุด มา ไปต่อ ไปต่อ ไปเลย ไปเลย อันนี้เราดักลอบไว้ด้วยนะ ดักลอบ ไป ว้าว ฮุบให้หน่อย นั่นแหละตรงมือ ตอนนี้ดูตอนเทเลยนะคะทุกคน ดูตอนเท
รับงานไปสองงานแล้ว สามงานโทรมาอีก ว้า ไปงานไหนไม่รู้
กุ้ง กุ้งจ้า กุ้งจ้า เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ย กวนจังเลยเนาะลูกสาว นี่
เลยครับ
โอเค
เต่าหน่อย เต่า
โอ้ย มันกัดเด็เต่าหน่อย อยากให้มือขาดเหรอ
หืม มือหนา
เออ
ป้าหนอ
โอเค
ป้าหนอ แม่หนอ
วันนี้จะมีคนกวนหน่อยเด้อค่ะ จะมีน้องปุ้มปุ้มกวนหน่อยจักหน่อยหนึ่ง
ว่า เต่าหนอ
เฮ้ย เต่ากัดเด้อ อย่าไปทำมันนะ
โอ้ เต่า
อัปเดตค่ะ
ค่ะ
ได้เต่าด้วย ได้กุ้งด้วยค่ะ นี่ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ